ก็ตั้งแต่ละคร on air นะครับผมก็การตอบรับค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
หลายๆคนนี่คือก็รอดูละครเรื่องโทนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้คือได้ได้ไปดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาแล้วใช่ครับผมก่อนละคร
ถูกต้องค่ะ
on air
ค่ะ
ใช่ครับผมว่าทุกคนก็ได้ยินเพลงเอ่อ
ได้ฟังกันไปบ้างแล้วแบบ
ได้ฟังได้ฟัง
มีเพลงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แล้วก็สำหรับหลังจากที่ละคร on air ไปเนี่ยพอได้ฟังเพลงแบบเต็มๆ จริง ๆ พร้อมกับภาพในละครทุกคนก็จะแบบบอกว่าเออเนี่ยสนุกดีนะร้องเพลงเพราะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็กระแสการตอบรับจากละครที่ on air ไปนะครับผมก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยคือจะได้กลุ่มแฟนคลับที่แบบว่าชอบเพลงของโทนอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นแฟนคลับใหม่ๆ แล้วก็เข้ามาบอกว่าเอ้ยละครสนุกมากเลยนะแค่เพิ่งออกอากาศไม่กี่วันก็โอ้โห
หาแล้วตลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮามากเลย ครับผม แล้วเป็นไงของทีม
ของทีมเหรอคะส่วนใหญ่ก็จะชมแบบเรื่องเพลงว่าแบบเออเรื่องนี้เพลงเพราะดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบละครแค่ตอนแรกก็สนุกแล้วอะรับรองว่าจะไม่พลาดตอนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าชื่นใจนะ
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วก็เพลงที่ที่เราได้ได้ฟังไปเนี่ยคือเราจะเอามาใช้ในในเนื้อละครด้วย
ถูกต้อง
ครับผมแล้วก็ต้องดูว่าในแต่ละฉากเพลงไหนที่เขาเอามาใส่ในฉากนั้นนะครับผมก็อยากให้ติดตามชมดู
ใช่ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเห็นว่าถ่ายช่วงอากาศร้อนอ่ะกว่าจะผ่านวิกฤตนั้นมาเป็นไงกันบ้างช่วงอากาศร้อน
เราถ่ายตั้งแต่อากาศร้อนจนเจอฝน
ฝนครับผม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้อนมากกว่าฝนนะคะ
ร้อนมากครับผมเพราะว่าเอ่อในฉากเนี่ยแต่ละฉากค่อนข้างจะอยู่กลางทุ่งนากลางทุ่งนากลางแจ้ง
ใช่
อากาศค่อนข้างจะแบบเป็นจริง ใช่ครับผมแล้วก็แสงแดดก็ซึ่งเป็นอุปสรรคในการทำงานของเรามากครับ
ถูกต้อง ก็แดดจริงๆ ไอ้อุปสรรคที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากตัวพวกเราเองไม่ใช่สภาพแวดล้อมหรอกค่ะเพราะว่าเราเป็นคนขี้ร้อน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
พอ พอร้อนปุ๊บก็จะแบบเหงื่อออกเต็มเลย
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือผมเนี่ยเมื่อก่อนขาวกว่านี้เยอะ
อ่าฮะ
นี่ก็ตากแดดเยอะครับช่วงนี้ก็ทำงานกันอย่างจริงจังครับผมก็ทำไปหน่อยช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะผิวออกสีช็อกโกแลต
โอ้โหช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตครับผมก็ในเรื่องคือต้องมีขี่ควายกันด้วยใช่ไหมฮะก็ต้องเดินในกลางกลางทุ่งนากลางทุ่งหญ้าเอ่อ
ใช่ค่ะ
ริมน้ำริมเอ่อเขาเรียกอะไร
คลองตลิ่งอะไรอย่างงี้
อ่าอะไรเงี้ยคือคือค่อนข้างจะแบบ กลางแดดจริงๆครับผมแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกแล้วก็เอ่อสัมผัสถึงบรรยากาศตรงนั้นจริงๆใช่ไหมฮะว่าที่เราไปถ่ายกันมาเนี่ยเป็นสถานที่จริง
ธรรมชาติสวยงามค่ะ
ที่แดดร้อน มีป่ามีทุ่งหญ้ามีข้าว
มีอ่างเก็บน้ำของจริง
ใช่ครับเป็นของจริงหมดทุกอย่างก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกไปกับเราด้วยสัมผัสได้ว่าเออละครเรื่องนี้ไปถ่ายสถานที่จริงๆนะ
ค่ะ
อืมทำให้เราเนี่ยผิวคล้ำขนาดเนี้ยคือก็ดำกันจริง ๆ
ก็ดำกันจริง
ใช่ร้อนจริงๆเหงื่อเป็นเม็ดจริง ๆ อะไรเงี้ยฮะก็
ๆเล่นจริงดำจริง
ถูกต้องครับผมก็เป็นความตั้งใจของนักแสดงทุกคนในเรื่องแล้วก็ทีมงานทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็คือไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงอยากจะร้อนแค่ไหนฉากจะเยอะขนาดไหนเราก็เต็มที่ในการทำงานทั้งหมด
เต็มที่ค่ะ
ฝากละครเลยครับ
ฝากไว้เลย ก็ฝากตัวละคร
โอเคฝากฝากละครเรื่องโทนด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ on air ไปนะอย่างที่บอกไปก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ feedback กลับมาค่อนข้างดีนะคะ จะบอกว่าละครแบบแค่แบบตอนแรกๆอะไรเงี้ยก็ดูสนุกแล้วตลกแล้ว แล้วก็เพลงยังเพราะอีกด้วยไงก็ฝากติดตามเพลงเพราะๆที่จะตามมาอีกหลาย ๆ เพลงด้วยนะคะ
ครับผมก็ยังไงก็อยากให้ติดตามละครเรื่องโทนคดีด้วยนะครับ